สวัสดีครับ พบกับช่อง Osiris นะครับ วันนี้ผมจะทำคอนเทนต์แบบง่ายๆนะครับ ก็คือผมมานั่งนึกว่าเอ้ยตอนคนเราเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็ เราไม่มีความรู้ว่าเราจะใส่เหรียญอะไรดีนะครับ ว่าให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงสุดนะครับ ให้ไปสู้คนอื่นเขาได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเหรียญนะครับ ก็คือเป็นเหรียญสำหรับ แค่2เหรียญนะครับ ไม่ใช่เซต3เหรียญนะ คือเซต2เหรียญสำหรับคนที่เลเวล80ถึงเลเวล99 ที่ใส่กันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือยังไม่100เนี่ยเราควรจะใส่อะไรดี แต่ก็เหมือนเดิมครับผมจะไม่ แนะนำ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะที่ไม่แนะนำอ่ะมันดีแต่มันเป็นเซตมาตรฐานที่คนรู้จักอยู่แล้ว พวก CP9 พวก แก๊งขนมหวาน พวกกลุ่มไคโด พวกเนี้ยมันจะง่าย ก็คือหาได้ง่าย แต่อันนี้ผมก็จะแนะนำที่มันต่างออกไปแค่นั้นเองให้แบบว่าเผื่อเป็น choice ตัวเลือกนะครับ ผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีเซตเหรียญที่ทำได้ง่ายสุดๆนะครับ กับเซตเหรียญที่เหมาะสำหรับสายโล่สายหมัดและสายวิ่งนะครับ แต่ละอันนะครับ มีแค่ผมโชว์แค่อันแค่อย่างละเซตพอ แล้วก็ค่าที่เราคำนึงถึงนะครับ ที่มากที่สุดนะครับ ที่เราคำนึงถึงก็คือเราจะคำนึงถึงเรื่องเหรียญเนี่ยหนึ่งต้องหาได้ง่าย หมายความว่าตัวละครต้องไม่ยากจนเกินไป อย่างที่สองนะครับ คือต้องเขาเรียกไงผสมให้ได้ค่า attack อะครับหมายถึงค่าโจมตี เพราะว่าถ้าเริ่มใหม่เราเลเวลไม่ถึง100อย่างเงี้ย เราไปใส่ attack แค่ 30 อย่างเงี้ยอาจจะตีเขาไม่เข้า ต้องอาจจะบอกว่าเป็นเหรียญที่สามารถอัพ attack ได้ด้วยนะครับ ก็ สามารถอัพ attack ได้ full attack พูดง่ายว่า 70 70ไม่ถึงกับ full มากได้ 70%แล้วก็ใส่อีกเหรียญก็คือเป็น160 ที่เป็น fix นะครับ ก็แต่บางเหรียญที่แนะนำเนี่ยมันอาจจะอัพได้ไม่ถึง 70%ดี แต่ถ้าอัพใส่ทั้งหมด 6 ช่องอะเหรียญหนึ่งมี 3 ช่องใช่ไหมใส่ทั้งหมด 6 ช่องก็ได้ถึง 70%วันนี้เราก็จะมาแนะนำแบบนี้กันนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมจะยกตัวอย่างอย่างลูฟี่ทาโร่ผมเนี่ยเรียกว่า 93 มันใส่ได้แค่ 2 เหรียญใช่ไหมมันไม่สามารถใส่ได้มากกว่านี้แล้ว เราก็จะมาดูว่าเซตเหรียญไหนแต่ละอันเหมาะอะไร เดี๋ยวดูเซตแรกนะครับ เซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตเหรียญที่ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับ ที่สตาร์ทมาพูดง่ายๆว่าเลเวล1ก็มีเลยอ่ะ ก็คือเป็นแชงค์2แขนนะครับ กับ เป็นบาร์กี้นะครับ ก็คือค่าที่ได้เนี่ยเราจะได้ reskill 1ได้ถึง 14%นะครับ แล้วก็ดึงธงได้อีก 14%นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในธงนะครับ แล้วมีเพื่อนเราอยู่ด้วยเนี่ยเราก็ cooldown skill 1ได้อีก 10%นะครับ แต่ถ้าเพื่อนไม่อยู่ในทางกลับกันเพื่อนไม่อยู่นะครับ เราสามารถรับ damage ได้มากขึ้นถึง 7%นะครับ แล้วก็ถ้าเลือดเรามากกว่า 70%เนี่ย เราสามารถเพิ่มอัตราการหลบหลีกได้อีก 13%นะครับ ต้องบอกว่าเซตเนี้ยดูดิครับ อย่างแชงเนี่ยก็สามารถอัพ attack ได้ไหมอัพได้ 14% นะเพราะว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าเหรียญดีๆมันจะอยู่ในทางสายหมัดแต่สายหมัดมันอัพ attack ไม่ได้ไงนี่คือปัญหามันต้องใช้เหรียญกิจกรรมมาเข้าช่วย แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันอัพได้เลยเนี่ยอย่างบาร์กี้อย่างเงี้ยก็อัพได้อัพได้ 12%ก็ใส่รวมกันได้ 70%ได้สบายๆนะครับนี่คือเซตเหรียญแรกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูเซตเหรียญที่2นะครับเซตเหรียญที่2เนี่ยผมจะเน้นไปทางสายหมัดเนาะสายหมัดมันน่าจะใช้เซตนี้ได้ดี จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างเซตสายหมัดเนี่ยรู้เซตลูฟี่มันดีอยู่แล้ว แต่มันจะมีอยู่แค่ 2 ชุดเท่านั้นจริงๆมี Nightmare อีกชุดนะครับที่สามารถ อัพ attack ได้นะครับแต่ Nightmare ถ้าเอา Nightmare มาเขาเรียกไงเราก็จะไม่ได้ค่าอีกค่านึงก็คือเป็นค่ารุ่นเลวร้ายที่สุดที่มันจะสามารถเพิ่มการโจมตีได้ อย่างเงี้ยเห็นไหมก็อัพ attack ได้ 14%คือ2ใส่2เหรียญคู่ในอัพ attack ได้ทั้งคู่ มาดูค่ากันนะครับ ก็คือเราสามารถ boost skill 2นะครับได้ cooldown ได้ 14%แล้วก็เพิ่มการหลบหลีกได้ 7%ดึงธงได้ 14%ด้วยนะ แล้วก็ถ้าสมมติเราอยู่ในธงศัตรูเนี่ยเราสามารถ cooldown skill 2ได้ 13%และค่าที่ผมบอกที่ไม่ใช้ Nightmare เพราะว่าอันนี้ฮะถ้าสมมติเราเสียธงนะธงเราน้อยกว่าเนี่ยครับเราสามารถเพิ่ม damage ได้อีกถึง 7%คือมันสูงมากนะ 7%นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าธงเราน้อยกว่าเนี่ยเรา cooldown skill 1ได้ 13%นะครับแล้วก็ถ้ามีเพื่อนอยู่ในธงนั้นด้วยนะเราสามารถ เพิ่ม damage ได้ถึง 7%คือ มันค่อนข้างจะ full มากเซตนี้นะครับ ก็คือเราสามารถถ้าสมมติใครเลเวล100ก็เอาอีกฟี่หนึ่งมาใส่นะครับ มันก็เติมเต็มได้ถือว่าใช้ได้ยาวๆเลยครับ ชุดนี้ ต่อไปนะครับเป็นชุดสำหรับ สายโล่นะครับ วันนี้ผมค่อนข้างจะกระชั้นชิดนิดนึงนะครับ รีบนิดนึงนะครับ เอาแบบรวดเร็วๆเลยครับ ก็คือเป็นฟูจิโทระนะครับ แล้วก็เป็นโคลาซอน แน่นอนครับฟูจิโทระเป็นสายโล่นะครับ สามารถอัพ attack ได้นะครับ แล้วก็โคลาซอนเป็นสายโล่ก็สามารถอัพ attack ได้เช่นเดียวกันนะครับ ค่าตัวนี้ง่ายมากครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ คือมันสามารถ cooldown skill 2ได้ 14%แล้วก็สามารถลดการหลบหลีกได้ถึง 7%นะครับ แต่สายโล่ไม่ต้องทำเลยครับ อยู่ในธงเนี่ยสามารถลด damage ได้ถึง 10%อย่างที่บอกครับ คือสายโล่ผมเน้นว่าเอาถึกที่สุดไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ ก็คือลดได้ 10%สมมุติว่าค่าอย่างฟูจิโทระเงี้ยมันลดในตัวละครมันลักษณะตัวละครมันลด 70%อยู่แล้วใช่ไหมหรือ 80%ไม่ได้เออ80%อยู่แล้ว ใส่นี่อีก 10%ลด 90%คุณเลเวล 80 แต่ใส่เหรียญชุดนี้นะ รับรองถึกประมาณเลเวล100ได้เลยนะ ถือว่า work นะครับ ต่อไปอันนี้คือ best ที่สุดของสายวิ่งนะครับสำหรับผมเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญโดฟามิงโกนะครับกับทาฟาก้ารอนะครับเป็นของเดโรซานะครับโดฟามิงโกก็สามารถอัพ attack ได้นะครับ ส่วนทาฟาก้ารอก็สามารถอัพ attack ได้เช่นเดียวกันนะครับอ๋อที่ผมบอกมันดีที่สุดเนี่ยสำหรับสายวิ่งก็คือมันสามารถรี skill 1ได้ 14% cooldown skill 2ได้ 14%เหมือนกัน หลบหลีกได้อีก 7%เหมือนกัน แล้วก็สามารถดึงธงได้ 14%แต่ถ้าสมมติเลือดเรามากกว่า 7%เนี่ยเราสามารถดึงธงได้เพิ่มอีก 8%แล้วถ้าธงนั้นเนี่ยมีค่ามากกว่า 50%อยู่แล้ว หมายถึง ไอเกรดธงนะฮะ เราสามารถจะดึงธงเพิ่มอีก 8%คือพูดง่ายๆมันเหมาะกับสายวิ่งมากสำหรับสายดึงธงนะครับ มันดึงได้เร็วเพราะสายวิ่ง จริงๆ อันนี้มันก็เราสามารถอัพ attack มันก็ฆ่าได้ด้วย แล้วก็สามารถดึงธงได้ด้วยพลิกเกมได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ 3 เซตเหรียญนะครับไอ้4เซตเหรียญที่ผมแนะนำครับอย่างที่บอกนะครับว่าเซตเหรียญที่ผมแนะนำไปเนี่ยเมื่อเลเวล100เราสามารถต่อยอดใส่เป็น 3 เหรียญได้นะครับ โดยมันจะมีเหรียญอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำต่อไงก็กดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเราทำรอไว้ได้เลยครับ2เหรียญที่เราเวลาเราใช้เราเลเวลยังไม่100นะครับ เราสามารถทำรอไว้ก่อน แล้วพอเลเวลเรา100เนี่ยเรามาใส่เหรียญที่ 3 เอาได้นะครับ เราก็วิธีการดูมันง่ายมากครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะทดลองดูนะครับว่าเหรียญไหนใส่อะไรคู่อะไรดีนะครับ เราให้กดที่ tag นะครับของเหรียญนะครับ แล้วก็ดูว่าอันไหนมันได้ค่าบวกได้มากที่สุดนะครับ ก็ใส่เหรียญนั้นก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องแนะนำเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบออกไปกินข้าวนะครับ ยังไงต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ